สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง Chawgauy Navaratrip นะครับและ สนใจในการเพาะปลูกต้นไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคลิปนี้ก็พามาพบกับ ต้น รวยล้นฟ้าด่างนะครับ รวยล้นฟ้าด่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่นะครับใบเขาก็จะ ออกด่างนะครับ ประมาณนี้ ครับ ชมเห็นหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ รวยล้นฟ้าด่างนะครับ ก็ถ้าซื้อทั่วไปนะครับกระถางแบบประมาณนี้ก็ หลักร้อยนะครับ ราคา 700-800 แล้วแต่ร้านหรือว่า อาจจะแพงกว่านี้นะในบางฟอร์มที่สวยๆนะครับ ส่วนใบตัวนี้นะครับ น่าจะช้ำน้ำ นะครับเพราะว่าผมได้มาประมาณ เข้าอาทิตย์ที่2แล้วครับ นะครับ ก็ยังไม่โต มากเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็เลยจะมาเปลี่ยนดิน ใบช้ำน้ำด้วย นะครับวัสดุปลูกจากร้านอาจจะ ไม่โปร่งนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนให้โปร่งมากขึ้น นี่นะครับ รวยล้นฟ้าด่าง สำหรับดินปลูกวันนี้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็น นี่นะครับก็จะมี ขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวแล้วก็ เปลือกมะพร้าวสับ เล็กนะครับ แช่น้ำอันนี้ผมก็แช่น้ำ เปลี่ยนน้ำมาหลายวันแล้วนะครับสำหรับใช้ปลูกต้นไม้ก็ยังใช้อยู่แล้วก็เอามาผสมกับเพอร์ไลท์นะครับ ผสมเพอร์ไลท์เพื่อให้ดินโปร่งขึ้นนะครับแล้วก็มีดินปลูกที่ ผมผสม ค้างไว้เหลือไว้จากการปลูก ต้นอื่นๆนะครับอย่างเช่นพวก กล้วยด่างนะครับใครที่ สนใจเรื่องกล้วยด่างก็เข้าไปดูคลิปนะครับในช่องได้นะครับเพิ่งลงไป2คลิปที่แล้วนะครับเลื่อนดูได้นะใน playlist ก็ได้นะครับดูใน playlist ก็ดินเหลือผมก็จะมาคลุกนะครับเพื่อสร้างความโปร่งให้ดิน ให้เขามีเรียกว่าแร่ธาตุในดินนะครับเพราะว่า ดินนั้นผมผสม พวกมูลไส้เดือนด้วยนะครับก็มีสารอาหาร อยู่แต่ว่าผมเอามาผสมกับ เปลือกมะพร้าวสับเล็กแล้วก็ขุยมะพร้าวเพิ่มอีกนิดนึงนะครับเพื่อเพิ่มความชื้นแล้วก็ความโปร่งให้ดินด้วยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมจะผสมไปนั่นก็คือเจ้า ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ยี่ห้อไตรซานนะครับก็ยี่ห้อไหนก็ได้ครับใครที่มีตัวนี้จะ ป้องกันเชื้อรานะครับป้องกันแมลง ต่างๆที่จะมารบกวน ต้นไม้นะของเรานะครับแล้วก็ การรากเน่าได้ด้วยนะครับก็ผสม1ช้อนต่อน้ำ1ลิตรนะครับนี่ครับผมก็จะผสมใส่ขวดประมาณนี้เอาไว้นะครับใช้ไม่หมดก็อยู่ในนี้แล้วก็ เอา เรียกว่า คลุกกับดินปลูกนะครับให้มีความชื้นนะครับสำหรับปลูกต้นไม้ ก็ ป้องกันไว้ก่อนนะครับส่วน ตัวไล่มดนะครับปกติผมจะใช้สตาร์เกิลจีนะครับแต่ว่า วันนี้หมดนะรอบที่แล้วใช้กับกล้วยด่างหมดแล้ว นะครับ ก็ จะใช้เป็นเปลือกไข่นะเปลือกไข่ จะคั่วก่อนก็ได้นะครับคั่วไฟก่อนก็ได้หรือว่าจะตำละเอียดเลยหรือตำหยาบประมาณนี้ก็ได้นะครับอย่างผมตำหยาบประมาณนี้ นี่นะครับ นี่นะครับสำหรับโรยที่ ต้นไม้ของเรานะครับที่กระถางปลูกนะครับจะใช้รองพื้นด้วยแล้วก็จะใช้โรยด้านบนด้วยนะครับนี่นะครับเปลือกไข่นี้คุณสมบัติเขานะครับก็ เรียกว่าโดนน้ำนะครับโดนน้ำแล้วเขาจะกลายเป็น คือเขาจะมี เป็นแคลเซียมนะครับแคลเซียมพอโดนน้ำแล้วเขาก็จะ แปรสภาพเป็นแคลเซียมไฮดรอกไซด์นะครับซึ่งมี ฤทธิ์นะครับเป็นเบสนะครับ มีความเป็นด่างนะครับมดเขาจะไม่ชอบ สามารถเอาไปโรยนะครับตามต้นไม้ได้นะครับใครที่เรียกว่า ไม่อยากจะซื้อพวกสตาร์เกิลจีมาใช้นะครับก็ใช้แบบชีวภาพเปลือกไข่ก็ได้นะครับ นี่คือ กินไข่แล้วก็อย่าทิ้งเปลือกนะครับเอาไปตากแห้งนะครับ ล้างน้ำก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ไปตากแห้งให้แห้งแล้วก็มาตำอย่างนี้หรือว่าจะเอาไปคั่วไฟนะครับแล้วก็ตำให้ละเอียดแล้วก็กรองเอาแต่น้ำ ก็ได้นะครับแล้วแต่ ว่าใครจะใช้นะครับถ้ากรองเอาแต่น้ำก็สามารถฉีดพ่นทางใบ ได้นะครับพืชก็สามารถ ดูดซึมแล้วก็สามารถคือแมลงเขาจะไม่ชอบนะครับความเป็นเบสความเป็น ด่างนะครับของเปลือกไข่ นี่นะครับก็มีประโยชน์นะครับวันนี้ ผมก็จะมาใช้ตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาดู ที่ ต้นไม้ของเราก่อนนะครับจะเปลี่ยนดินเดี๋ยวจะให้ดูด้วยนะครับว่าดินปลูกที่มาจากร้านนี่เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ ก็ ทางร้านก็จะมีหินใส่โรยมาเพื่อน่าจะความสวยงามนะครับเดี๋ยวผมจะ ขอแยก ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า วัสดุปลูกที่ทางร้าน ให้มานี่เป็นยังไงนะครับ ค่อนข้างแน่นนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเคาะก้นเขานิดหนึ่งเพื่อ ให้หลุดจะหลุดไหมครับ แน่นมากนี่นะครับ คือความโปร่งเขาไม่มีนะครับ นี่ถ้าใครดึงไม่ออกก็จะต้องเคาะอย่างนี้ นี่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะมาพามาดูวัสดุปลูกด้วยนะครับ อ๋อเดี๋ยวผมจะขยายกระถางด้วยนะครับเพราะว่า จริงๆพวกรวยล้นฟ้านี่เขาจะเป็นไม้หัวนะครับ ซึ่งเนี่ยเขาเต็มกระถางเขาเล็ก นะครับใบเขาเลยไม่ใหญ่ไม่ยอมโตนะครับ ได้มาจะ2 อาทิตย์แล้วก็ยังไม่ขยาย ซึ่งก็จะเปลี่ยนมาเป็นกระถางใบนี้นะครับชุดนี้ก็จะใหญ่กว่า อย่างนี้นะครับใหญ่กว่าเดิมสักนิดนึงเดี๋ยวจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับก็อาจจะไม่ลึกมากแต่ว่าเขาจะมีความกว้าง เพื่อทำให้เขามีพื้นที่ในการขยาย นะครับขยายหัวหรือว่าขยายหน่อ มาเดี๋ยวมาดูวัสดุปลูกเดิม ของที่ร้านนะครับ ก็ทริคในการซื้อต้นไม้นะครับต่างๆนะครับให้พยายาม ดูที่วัสดุปลูกที่อยู่ในกระถางนะครับว่าเป็นวัสดุใหม่หรือวัสดุเก่านะครับถ้าเป็นวัสดุใหม่ก็ไม่ควรซื้อนะครับ เพราะว่าอาจจะเพิ่งลงกระถางแล้วก็ให้ความดูก้นกระถางนี้นะครับ ถ้าก้นกระถางมีราก โผล่ออกมาหรือว่าเราเห็นรากนี้แสดงว่าต้นไม้เขาพร้อมที่จะโตและก็ คือเขามีอายุ รากเดินแล้วนะครับคือไม่ใช่ต้นไม้ที่ปลูกใหม่นะครับคือเขาพร้อมที่จะย้ายกระถางได้พร้อมที่จะโตไปข้างหน้าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูดินปลูกเดิมนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นดินแน่นๆแบบนี้นะครับอาจจะไม่ร่วนเท่าไหร่ นี่นะครับ น่าจะเป็นใบก้ามปูด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะ เขาเรียกว่าผสมนะครับ เอาดินเก่าติดไปด้วยจริงๆเราเอาดินออกหมดเลยก็ได้นะครับ แต่พยายามอย่าให้รากเขากระเทือนมาก นะครับ นี่นะครับปกติถ้าดินเขาร่วนเขาจะหลุดออก ออกจะเหนียวๆนะครับ เนี่ย ต้องการความร่วนให้เขานะครับเพื่อ ให้เขาแตกหน่อ นี่นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับผมจะพยายามไม่ให้รากเขาหลุดนี่ครับดินเขาออกจะแน่น พอสมควรนะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับ นี่คือหัวนะครับหัวของเขานะครับ ที่ เขาจะแตกหน่อก็คือตรงนี้เหมือนพวกลักษณะหัวหอมนะครับ ที่เขาจะแตกหน่อออกมาออกลูกขึ้นมาได้ แทงเขาจะแทงหน่อมารอบๆนะครับ นี่นะครับเป็นคล้ายๆพวก เศรษฐีสอดก่อทรัพย์ที่ผมปลูกอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เอาลงคลิปให้ดูนะครับ นี่นะครับ ดินเขาไม่ค่อยโปร่งนะครับออกจะเหนียวๆด้วยนะครับ ผมก็จะให้เขาติดดินเดิมนิดสักนิดนึง นะครับแล้วก็จะผสมนะครับ ดินกับดินปลูกใหม่ของเรานะครับที่ร่วนแล้วนะครับ มาดูวิธีการ ปลูกพร้อมๆกันเลยครับเดี๋ยวต่อไปนะครับถ้าเขา พร้อมขยายพันธุ์ผมก็จะลงคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคก็ จะให้อยู่ประมาณนี้นะครับ มีไส้เดือนด้วยนะครับนี่นะครับ ไส้เดือนนี้ไม่ต้องเอาออกนะครับใครที่ เรียกว่าเจอไส้เดือนอยู่อย่างนี้ให้ค่อยๆอยู่ไปครับเพราะว่าพวกนี้เขาจะพรวนดินแล้วก็สร้าง ฮิวมัสนะครับเพราะว่ามูลของเขานี่จะไป เป็นปุ๋ยนะครับซึ่งเรียกว่ามี ธาตุหลักธาตุรองนะครับธาตุหลัก NPK นะครับ ให้กับต้นไม้ได้เป็นอย่างดี นี่นะครับ ก็พยายามเอาดิน เก่าออกเยอะหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่าจะ แน่นเกินนะครับไม่โปร่ง คือผมอยากให้เขา ขยายหัวได้ เยอะกว่านี้นะครับ พอขยายมากกว่านี้นะครับแต่ว่าไม่อยากเอาออกหมดเพราะว่ารากเขาจะมีปัญหาโอเคนะครับก็ประมาณนี้ ทีนี้เรามาจัดการกับวัสดุปลูกของเรานะครับ นี่เลยก่อนอื่นนะครับก็ใช้ เปลือกมะพร้าวสับหยาบสับเล็กนะครับ รองที่ก้นก่อนเพื่ออะไรนะครับเพื่อกันดิน นะครับกันดินปลูกเราร่วง ออกไปตามช่องนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ รองก้นกระถางด้วยดินปลูกสักนิดนึงก่อนนะครับเพราะว่าเราจะต้องโรยเปลือกไข่นะครับที่เรา ตำไว้นะครับหรือบดไว้นะครับ นี่นะครับเราก็จะโรยด้วย เปลือกไข่นะครับประมาณนี้นะครับ คือโรยไปเลยนะครับอันนี้มันก็จะเป็นปุ๋ยเป็นแคลเซียมนะในเปลือกไข่ก็จะมีแคลเซียมมีฟอสฟอรัสมี หลายๆอย่างนะครับอยู่ในนี้ถือว่าเป็นประโยชน์กับ พืชเหมือนกันนะครับ โรยพอประมาณนี้นะครับแล้วก็จะทับด้วยดินปลูกอีกสักส่วนหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วนะครับนำ นี่นะครับต้นไม้ที่เราจะปลูกหรือต้นรวยล้นฟ้านี่แหละนะครับ วางไว้ ก็ เดี๋ยวนะวางไว้ให้พอดีนะครับกับกระถางของเรานะครับ พยายามให้หัวเขานี่ ไม่จมดินมากนะครับต้นรวยล้นฟ้านะครับเพราะว่าเขาเป็นไม้หัว นะครับ พยายามให้เขา อยู่ลอยไว้นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะ แตกหน่อได้ไวนี่นะครับสูตรนี้ผมได้มาจากช่องสกายเพลนนะครับของคุณฝ้ายซึ่งแนะนำไว้นะครับว่า ให้ วางหัว สูงๆไว้นะครับไม่ให้จมดินมากแล้วเขาจะขยายพันธุ์ได้ง่าย นะครับ ส่วนดินปลูกก็ ถือว่าไม่เป็นสูตรตายตัวนะครับ ไม่เป็นสูตรตายตัว แล้วแต่ว่าเราจะ ถนัดหรือมีวัสดุอะไรบ้างนะครับ แล้วก็หาง่ายและไม่สิ้นเปลือง แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเข้าใจนะครับ ลักษณะความโปร่งความต้องการของ ต้นไม้ที่เราจะปลูก กับดินที่ วัสดุปลูกที่เราใช้นะครับผมจะไม่ใช้คำว่าดินนะครับใช้เป็นวัสดุปลูกแล้วกันเพราะว่า บางครั้งก็ไม่ต้องใช้ดินเลยก็ได้นะครับ บางต้นไม้นะครับแล้วก็จะกดข้างๆ อย่างนี้นะครับกดข้างๆให้ เรียกว่าให้ดินข้างๆเนี่ยแน่นหน่อยแต่ว่ารอบๆโคนเขาเนี่ย ก็จะ ให้ ไม่ต้องให้แน่นมากนะครับ เดี๋ยวเขาจะ เรียกว่าอะไรนะ รากเขาจะ ไม่เดินนะครับถ้าเราไปกดรากเขาแน่นเกินไป ต้นก็จะโยกๆเดี๋ยวเราจะเพิ่มดินลงไป สักนิดหนึ่งนะครับตรงโคน เดี๋ยวพอเราลดน้ำนะครับ ลงไปอีกก็จะ ทำให้ดินเนี่ย เขาจะ แน่นขึ้นนะครับนี่นะครับ นี่นะครับไม่ต้อง คือตรงโคนเนี่ยไม่ต้องแน่นมากนะครับพยายามกดข้างๆประมาณนี้นะขยายกระถางให้เขานะครับ แล้วก็ ไปวางไว้ กับ ที่มีแสงแดดรำไรนะครับพวกนี้เขาจะไม่ค่อยชอบแดดมากเพราะว่าถ้าโดนแดดมากใบเขาจะเขียวนะครับเขาจะไม่ ออกด่างนะครับ นี่นะครับก็เป็นการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้กับต้นรวยล้นฟ้าด่างของเรานะครับใครที่ยังไม่มีก็รีบไปหาซื้อมานะครับรีบมาหาซื้อเก็บไว้เขาสวยดีครับ นะครับก่อนที่ ราคาจะแพงกว่านี้นะครับหรืออาจจะ หรือราคาจะลงหรือจะแพงนะครับถ้าเราซื้อด้วย เรียกว่าชอบความชอบนะครับมันก็จะ อยู่กับเราได้นานนะครับเราจะไม่ค่อยซีเรียสนะครับเรื่องราคา แต่ตอนนี้ก็หาซื้อได้ครับในราคาหลักร้อยนะครับถ้าฟอร์มใหญ่กว่านี้ก็ จะเป็นราคาหลักพันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ เข้ามารับชมนะครับคลิปของ Chawgauy นะครับ คลิปนี้ก็ อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับอัปเดตต้นไม้ต่างๆนะครับที่ Chawgauy มีแล้วก็นำมาเพาะพันธุ์แล้วก็ ต่อไปถ้า เขามีหน่อนะครับแทงหน่อก็ ขยายหน่อเดี๋ยวจะ นำมา ให้ชมนะครับอีก ครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เป็นการเปลี่ยน กระถางนะครับขยายกระถางเพื่อให้เขา แตกหน่อขึ้นมานะครับก็ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ